สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ย่านางจะเก็บมา จะคั้นย่านางค่ะ จะแกงเปอะจ้ะเพื่อนๆวิธีคั้นย่านางง่ายๆนะคะ บีบเลยจ้ะ เครื่องก็มีนะไม่ใช้ เครื่องแล้วมันเสียงดัง <laughs> มือล้างสะอาดแล้วนะ เครื่องมันเสียงดังเพื่อนๆเอางี้แหละง่ายดี บีบไปเลยจ้ะนี่ วันนี้ซื้อไอ้นั่นมาซื้อเห็ดมา เห็ดบวบซื้อมาจากตลาดเพื่อน คั้นย่านางจะแกงเห็ดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า บีบไปเลยนี่บีบอย่างเงี้ยง่ายดี เพราะว่ามือเราล้างแล้วเนาะ ย่านางปลูกเองจ้ะเพื่อนๆ ย่านางเป็นสมุนไพรอย่างดีเลยนะจ๊ะ เรามาแกงเห็ดมันก็ได้สุขภาพเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็น สมุนไพรเพื่อน แกงเห็ดแกงหน่อไม้ได้หมด คั้นดื่มก็ได้นะเพื่อน ดื่มเราอย่าดื่มทุกวันเนาะไม่ต้องดื่มทุกวันนะดื่มวันเว้นวัน เพราะเขามีเคอร์ฟิวเนาะอันนี้คั้นดื่มสดๆก็ได้เพื่อน คั้นเสร็จแล้วเราไปกรองอีกทีหนึ่งเนาะใส่ขวด แล้วบรรจุไว้ บรรจุใส่ขวดแล้วไปแช่เย็นนะเพื่อนๆต้องแช่เย็นด้วยนะจ๊ะ ถ้าเราจะดื่มนะเพื่อนๆเราก็ดื่มได้ บางคนเขาเอามากินกับส้มตำนะ เอาใบมาจิ้มส้มตำ มันก็อร่อยเหมือนกันนะ แต่เราต้องมีฟันนะจ๊ะถ้าเราจะกินกับส้มตำนะ ถ้าคนไม่มีฟันเนี่ยห้ามเคี้ยวนะจ๊ะเพื่อนๆมันเคี้ยวไม่ละเอียด <laughs> คนไม่มีฟัน <laughs> ต้องคนมีฟันจริงๆนะถึงจะกินได้นะจ๊ะ ถ้ากินกับส้มตำนะ นี่บีบได้แล้วเพื่อนข้นมากเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ขยำขยี้มันก่อนนะ ทำง่ายๆเพื่อนๆแบบนี้ง่ายง่ายสุดแล้ว ถ้าเราใส่เครื่องปั่นถ้าบางคนเขาขี้เกียจบีบงี้เขาก็ เอาเครื่องมาปั่นก็ได้หั่นหั่นหั่นแล้วก็ไปปั่น แต่พี่ขี้เกียจจะเอาเครื่องมาล้างคั้นเสร็จ ปั่นเสร็จต้องเอาเครื่องไปล้างอีก อันนี้เราบีบอย่างนี้เราก็ กรองเอาน้ำมันได้เลยแล้วเราก็ ล้างมือเราก็เสร็จแล้วเพื่อน นี่ได้เลยนี่น้ำข้นมาก วันนี้จะแกงเห็ดนะจ๊ะเพื่อนๆนี่น้ำ มองเห็นไหมเอ่ยมองไม่เห็น เดี๋ยวก่อน พี่ขออนุญาตหยิบโทรศัพท์ก่อนนะจะสั่นหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ได้แล้ว เดี๋ยวไปกรองเพื่อนๆ ไม่มีขาโทรศัพท์ ขอโทษนะจ๊ะ ไม่มีขาโทรศัพท์ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวพี่ไปกรองก่อนนะ กรองใส่หม้อก่อน หม้อแก๊สนะจ๊ะ เอาที่กรองมะพร้าวมากรองก็เสร็จแล้ว นี่ได้แล้ว ง่ายดีเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย